สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดเรื่อง โรครองช้ำ คืออาการอักเสบที่เกิดขึ้นกับผังผืดใต้ฝ่าเท้า โดยผู้ป่วยมักจะมีอาการปวดบริเวณเส้นเท้าด้านในหรือตามแนวผังผืด อาการของโรครองช้ำ จะมีอาการปวด เจ็บเส้นส้นเท้า ลามไปทั่วฝ่าเท้า เมื่อเดินลงน้ำหนักจะมีอาการปวดจี๊ด อาการปวดจะรุนแรงที่สุดเมื่อเริ่มมีอาการลงน้ำหนักที่ส้นเท้าในก้าวแรก เช่น เมื่อลุกเดิน หรือหลังจากตื่นนอน โดยกลุ่มเสี่ยงจะอยู่ในผู้สูงอายุ เนื่องจากผังผืดฝ่าเท้ามีความยืดหยุ่นน้อยลง ผู้ที่มีน้ำหนักเกิน ทำให้รับแรงกระแทกมากขึ้น ผู้ที่มีอาชีพจำเป็นต้องยืนหรือเดินมากๆ ทำให้ผังผืดฝ่าเท้าตึงแข็ง ผู้ที่มีอุ้งเท้าสูงหรือแบนผิดปกติ ผู้ที่ใส่รองเท้าส้นสูง และผู้หญิงที่มีความเสี่ยงมากกว่าผู้ชาย เนื่องจากไขมันส้นเท้าบางกว่า ซึ่งหลักในการรักษา เราจะกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด สลายเลือดคั่ง ลดบวมระงับปวด โดยจะใช้วิธี ฝังเข็ม ยาจีน อบยา หรือสมุนไพรแช่เท้า ทั้งนี้ควรปรึกษากับแพทย์แผนจีน เพื่อได้รับคำแนะนำและการรักษาที่ถูกต้อง หากใครสนใจสามารถติดต่อได้ทาง Majia Clinic ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ